ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมมะเขือเทศที่เราปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ก็ปลูกในถุงในเข่งพลาสติกนะคะ ก็มีทั้งหมด 5 สายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังสุกแดงเต็มที่นะคะ ก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วเนาะวิธีการปลูกและดูแลบำรุงดูแลยังไงนะคะ ก็เข้าไปรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะ ต้นกล้ามะเขือเทศที่เราเพาะไว้ในกระถางนี้นะคะ ก็สั่งเมล็ดพันธุ์มาจากออนไลน์นะคะ มาลองเพาะดูเนาะก็เป็นครั้งแรกนะคะกับการปลูกมะเขือเทศสายพันธุ์เหล่านี้เนาะก็จะมีเชอร์รี่เหลืองนะคะ แล้วก็พวงหอมแล้วก็โซลาริโนนะคะ เมล็ดก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ3บาท5บาทเนาะ พวงหอมก็ได้มาซองเดียวนะคะ ได้มา5เมล็ดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะย้ายต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะคะ มาอนุบาลในถาด เพาะแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายในการย้ายปลูกนะคะ เวลาเราย้ายปลูกก็จะได้ ดินไปด้วยนะคะ จะได้ไม่เหี่ยวเนาะเราก็เลยต้องอนุบาลไว้แบบนี้นะคะ ในถาดหลุมค่ะ ส่วนถาดนี้นะคะก็จะมีพวงหอมแล้วก็โซลาริโนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เพทายนะคะมะเขือเทศทรงฟักทองค่ะ และนี่ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองค่ะ เพาะก่อนก็เลยจะต้นใหญ่กว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่เราแยกอนุบาลในถาดหลุมนะคะ ก็ เริ่มโตแล้วนะคะ ก็จะมีโซลาริโนนะคะ แล้วก็เชอรี่เหลืองเนาะ แล้วก็พวงหอมนะคะ ต้นกล้ามะเขือเทศของเราก็พร้อมลงปลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้เตรียมดินใส่ กระถางนะคะ แล้วก็เข่งพลาสติกเนาะ แล้วก็ถุงข้าวนะคะ ต้นกล้าก็ ยังไม่ต้นโตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็จะย้ายลงปลูกแล้วเนาะ ก็ใช้เป็นดินหมักนะคะในการปลูกเนาะ เป็นดินเก่านะคะ ที่เคยปลูกผัก แล้วก็มาผสมกับแกลบหมักนะคะ ที่เราได้หมักไว้ค่ะ ค่ะก็ได้นำต้นกล้านะคะ ลงปลูกในเข่งในภาชนะที่เราได้เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีคลิปตอนปลูกนะคะ ไม่แน่ใจนะว่าไปกดลบตอนไหนนะคะ พอจะหาคลิปมาตัดต่อก็ไม่มีแล้วค่ะ ก็เลยเอาแบบว่าลงปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายลงปลูกได้ 10 วันนะคะ ต้นสูงต้นโตเร็วมากเลยค่ะ อันนี้ก็เหลือแค่ทำค้างให้นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ทำหลักมัดเชือกให้พยุงต้นขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆค่ะ ก็ เราปักหลักแล้วนะคะ ก็เหลือแค่โยงเชือกมัดลำต้นขึ้นไปให้ตรงนะคะ แล้วก็ปลูกไปได้10กว่าวันนะคะ ก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ ช่วงแรกเราก็จะใส่ปุ๋ยบำรุงต้นนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาทั้งสูตรเร่งต้นแล้วก็เร่งดอกค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเร่งต้นไปก่อนนะคะ พอใกล้ออกดอกเราค่อยใส่สูตรเร่งดอกนะคะ ปุ๋ยอัดเม็ดของเราเนาะที่ซื้อมานะคะ ถุงละ10บาทค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่มีปุ๋ยคอกค่ะ เพราะว่าตอนที่เราปลูกนี้นะคะ ก็ยังเป็นหน้าฝนอยู่เนาะเขา ไม่มีแดดตากไอ้ขี้วัวนะคะ ก็เลยได้ปุ๋ยอัดเม็ดมาใช้แทนค่ะ ค่ะ ก็ได้เวลาบำรุงต้นมะเขือเทศของเราด้วยปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ อันนี้แล้วก็ ใช้สูตรเร่งต้นก่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ซื้อสูตรเร่งดอกมาแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปถ้าเขาออกดอกเราก็จะฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าปุ๋ยทางดินนะคะ เราก็จะใช้เป็น ปุ๋ยคอก แล้วก็สังเคราะห์แสงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีปุ๋ยคอกเนาะ ก็ใช้เป็นปุ๋ยอัดเม็ด แล้วก็ลดสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหมักพด2นะคะ จากกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ที่ได้มาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ เอามาช่วยบำรุงพืชผักในสวนด้วยนะคะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยอัดเม็ดบำรุงไปนะคะ ก็ต้นโตดีนะคะ ต้นสูงเนาะ ลำต้นเขาก็เริ่มจะเอียงๆนะคะ แล้วก็เลยมัดเชือกขึงเชือกขึ้นไปนะคะ พยุงต้นไว้เนาะ ไปหาไม้ที่เราพาดไว้ด้านบนนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็จะพาดไว้ทั้งหมด4แถวนะคะ เพราะว่าเราปลูก4แถวเนาะ ให้ตรงกับต้นมะเขือเทศของเรานี่ค่ะ ก็พยุงต้นขึ้นไปนะคะ ด้วยเชือกค่ะ ครั้งก่อนนะคะ ก็พยุงเชือกแค่2แถวนี้นะคะ เพราะว่าเพาะเมล็ดก่อนก็เลยจะโตกว่านะคะ ส่วน2แถวนี้นะคะ ก็เริ่มโตทันรุ่นพี่นะคะ ก็พยุงเชือกให้กับต้นที่เริ่ม จะล้มนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสวยเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเร่งดอกได้แล้วนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ร่วมด้วยค่ะ ก็จะทำให้ดอกขั้วเหนียวค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตมะเขือเทศกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็สังเกตเห็นว่าติดดอกติดผลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้วยประสิทธิภาพของปุ๋ยอัดเม็ดสูตรเร่งต้นแล้วก็เร่งดอกนะคะ แล้วก็ใส่แค่เร่งต้นกับเร่งดอกกับฉีดพ่นฮอร์โมนไข่แค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ มะเขือเทศเชอรี่กับมะเขือเทศทรงฟักทองนะคะ ก็ ติดดอกติดผลก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพาะเมล็ดก่อน มะเขือเทศเชอรี่เหลืองเนาะ แล้วก็พวงหอมนะคะ แล้วก็โซลาริโน่ค่ะ แต่เขาก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วเหมือนกันนะคะ 3 สายพันธุ์นั้นเนาะ ก็ไล่เลี่ยกันนะคะ ณตอนนี้นะคะมะเขือเทศก็ดูบางตาลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้ถอนทิ้งไปประมาณ 5-6 ต้นนะคะ เพราะว่าต้นเขาเป็นโรคเนาะยอดและใบไปต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องถอนออกค่ะ มะเขือเทศก็ติดลูกแล้วนะคะ บางส่วนเนาะส่วนวันนี้นะคะก็จะมาใส่ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะขี้ไก่แกลบบำรุงเพิ่มเข้าไปเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ใส่ปุ๋ยอัดเม็ดนะคะสูตรเร่งต้นเร่งดอกนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่เนาะส่วนอาทิตย์นี้นะคะมีขี้ไก่แกลบนะคะ ก็เลยจะมาใส่บำรุงเข้าไปค่ะ ค่ะมะเขือเทศก็ปลูกมาได้2 เดือนนะคะ ก็เริ่มสุกเริ่มเข้าสีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้บำรุงด้วยปุ๋ยสูตรเร่งต้นเร่งดอกแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้หมดแล้วก็คือไม่ได้ไปซื้อมาเนาะแล้วก็ใช้เป็นน้ำหมักเป็นสังเคราะห์แสงที่มี อยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มซื้อมาอีกเนาะแต่ว่าก็มีซื้อปุ๋ยคอกมานะคะ เพราะว่ามาบำรุงต้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะลดน้ำหมักกับ สังเคราะห์แสงนะคะ สลับกับปุ๋ยคอกค่ะช่วงนี้ แล้วก็มีฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ด้วยนะคะ แล้วถามว่ามีหนอนมีเพลี้ยมีแมลงไหม มีนะคะ เราก็มีฉีดพ่นชีวพันธุ์นะคะ ป้องกัน หนอนนะคะ เพราะว่า ใบเขาจะมีหนอนชอนใบเยอะมากนะคะ ใบแบบสภาพดูไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย แล้วก็ตัดใบออก เพราะว่าใบแบบเจาะเยอะมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น เชอร์รี่เหลืองนะคะ ก็เริ่มสุกเริ่มเข้าสีแล้วล่ะ อันนี้ เพาะเมล็ดทีหลังนะคะ ก็เลยจะติดลูกช้ากว่า2สายพันธุ์นั้นเนาะ เชอร์รี่กับมะเขือเทศฟักทองอะค่ะ อันนี้ก็เริ่มสุกเริ่มเหลืองแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ ลูกแรกๆนะคะ ก็จะไว้ทำพันธุ์สัก 2-3 ลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์พวงหอมนะคะ อันนี้ก็คือ ชิมแล้วนะคะ รสชาติหวานค่ะ มีอยู่2ต้นเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือต้นนี้กับต้นเมื่อกี้นะคะ เขาก็เป็นลูกเป็นช่อเป็นพวงดีค่ะ แต่ว่าลูกเขาเล็กๆเรียวๆเนาะ รสชาติหวานค่ะ เริ่มสุกเริ่มเข้าสีนะคะ หลายๆสายพันธุ์ที่เราปลูกเนาะ ค่ะท่านผู้ชมเข้าสวนยามเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมาเก็บมะเขือเทศแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็สุกแดงเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีลูกร่วงบ้างนะคะ บางต้นเนาะแล้วก็จะมีกระรอกหรือว่าหนูนะคะ มากินช่วงกลางคืนนะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรเนาะแต่ว่ามีรอยนะคะ ก็สุกแดงเต็มที่พร้อมกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ปล่อยให้เขาสุกแดงเยอะๆนะคะแล้วค่อยเก็บเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ มะเขือเทศที่เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เอง แล้วก็ปลูกทุกปีนะคะเนี่ย แล้วก็สายพันธุ์นี้ด้วยนะคะ แต่ว่า ปลูกปีละไม่กี่ต้นนะคะ แต่ว่าปีนี้ปลูกเยอะก็เลยอาจจะเห็นผลผลิตเยอะนะคะ เขาก็ลูกตึงลูกสุกเต็มที่นะคะ แล้วก็จะมีรอยปลินะคะเนี่ยที่ขั้วของลูกนะคะ มีรอยปลิแตกนะคะเนี่ย ก็ปลูกและบำรุงแบบอินทรีย์นะคะ นี่เริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ แล้วก็จะมี โซลาริโน่ด้วยนะคะเนี่ย ซึ่งก็จะเป็นแถวนี้ น่าจะเหลือแค่2ต้นนะคะเนี่ย ได้5ต้น อันนี้ก็สุกแดงอยู่2พวงนะคะ แต่ว่า เขาก็ติดลูกเยอะอยู่ ต้นนี้ก็เริ่ม เข้าสีแล้วค่ะช่อนี้ แต่ว่าใบยับเยินมากเลยนะคะเนี่ยใบเป็นหนอนชอนใบค่ะ แล้วก็ เชอร์รี่เหลืองนะคะนี่ เชอร์รี่สีเหลืองนะคะอันนี้ก็จะเป็น กิ่งแขนงนะคะ ก็ชำไว้ เชอร์รี่เหลืองนี้นะคะ ก็ มีอยู่4ต้นนะคะ3ต้นติดลูกแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่งก็กำลังติดลูกเล็กๆค่ะ อันนี้ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ร่วงไป2ลูกเนาะต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์พวงหอมนะคะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวาน รสชาติแบบอร่อยนะคะนี่แล้วก็จะมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ พวงหอมนี่ก็น่าจะเหลือแค่2ต้นนะคะ พวงหอมนี่ก็ติดลูกดีรสชาติดีนะคะเนี่ย ค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวค่ะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดมะเขือเทศกันเลยนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศทรงฟักทองนะคะ หรือว่ามะเขือเทศเพทายนะคะ ก็ตัดแต่ลูกสุกมาแล้วนะคะ ได้1ถาดเลยค่ะ นี่เลย สวยๆเลยค่ะ ก็จะเหลือลูกที่เหลืองๆส้มๆไว้นะคะเนี่ยไม่ได้ตัดเนาะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือเทศเชอรี่กันนะคะ ส่วนมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ถ้า พวงไหนช่อไหนที่มีลูกอ่อนๆแบบนี้นะคะเราก็จะ เลือกเก็บแต่ลูกสีแดงนี้ไปนะคะ เหลือลูกอ่อนๆไว้ให้เขาสุกเนาะ เพราะว่าปลายช่อดอก ปลายช่อของดอกนะคะ ก็จะมีดอกออกมาใหม่นี่ค่ะ ช่อไหนที่แดงหมดนะคะเราก็จะ ตัดออกมาเป็นช่อค่ะ เหมือนช่อนี้ก็จะเลือกเก็บแต่ลูกสีแดงออกมาก็เหลือลูก ส้มแล้วก็เขียวไว้นะคะ เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะ คลิปอาจจะยาวเกินไปเนาะ นี่ค่ะมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ก็ได้1ถาดเล็กนะคะ ก็ประมาณ1กิโลค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ปนกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นโซลาริโน่นะคะเนี่ย ลูกนี้ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ ยังเก็บไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะเนี่ย ตรงนี้อีกช่อหนึ่งนะคะ โซลาริโน่ค่ะ โซลาริโน่มีไม่เยอะนะคะ ก็จะได้10กว่าลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเชอรี่เหลืองขั้นกลางนะคะ เอาล่วง ลูกเหมือนพุทรา แล้วก็ดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเคปกูดเบอร์รี่อะ นี่ค่ะ ก็เก็บเชอรี่เหลืองได้เท่านี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซลาริโน่เนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บพวงหอมกันต่อค่ะ ก็จะใส่ถาดเดียวกันนี่ค่ะ พวงหอมนี่นะคะ ก็รสชาติหวานนะคะ ก็เลยจะมีหนูหรือว่ากระรอกมากัดกินช่วงกลางคืนนะคะ เนี่ยก็จะมีลูกหายไปหลายลูกเลยนะคะ อีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้อยู่ด้านในเขาไม่ค่อยเข้ามาค่ะ แต่ว่ารสชาติหวาน อันนี้เขาก็ติดลูกดีนะคะ แต่ว่าลูกก็จะดูเล็กๆเนาะ หรือว่าเราปลูกในกระถางเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่ค่อยโตเต็มที่ด้วยนะคะ เนี่ยก็เลยจะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่พวงหอมค่ะ ค่ะ ต้นนี้อยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะมีรอยแบบโดนกัดกินนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะโดนกัดช่วงกลางคืนนะคะ อันนี้ก็เก็บมาให้ชมนะคะ
หิวหิวหิว แบตใกล้หมดชาร์จแบตได้แล้วอิ๋ว
ตกใจหมดสะดุ้งเลย ใครมาพูดอยู่ข้างหู รีบเก็บแบตใกล้หมดละ ลูกเล็กๆนะคะ ปลูกในกระถางเนาะ ค่ะ ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มะเขือเทศ 5 สายพันธุ์ที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ ได้เยอะกว่าเพื่อนก็คือมะเขือเทศทรงฟักทองนะคะ มะเขือเทศเพทายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ถาดนี้ก็จะมี 3 อย่าง 3 ชนิดนะคะ ด้านบนก็จะเป็นโซลาริโน่นะคะ แล้วก็เชอรี่เหลืองเนาะ แล้วก็พวงหอมนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี่ค่ะ 5 สายพันธุ์ของเราวันนี้ก็เก็บแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือบนต้นก็จะเหลือประปรายนิดหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ